สวัสดีค่ะลิลลี่คนขี้เหร่นะคะ วันนี้ จะมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งที่ร้านนี้นะคะ ตามมาค่ะตามมาดูสินค้าค่ะ
จะเอาอย่างไง นี่เขาเขาโปรดมาแล้ว กินให้หมด ให้หมดไม่จบ ให้มันถึง
มีเบิร์ดกุอย่างพี่น้องเสื้อผ้า
เขาโปรดมาแล้ว
ขนมนมเนยมีเบิร์ดทุกอย่างอยากได้ยัง
ไม่ใช่มือขนาดนั้น
นี่ก็จะมาสแกนเอานะคะ เจลล้างมือนะคะ คนเขามาร้านเพิ่นก็ต้องล้างมือล้างสองอย่างเลย เนาะ ให้ล้างอยู่แล้วว่า
ค่ะให้ล่างอยู่ค่ะ คุณลิลลี่คนงาม
อันนี้คือเจ้าของร้านเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ของร้านมันนี้จะมาสแกนบัตรเลย
จ้ายินดี ต้อนรับค่ะ
สมองน้องชายเจ้ามันมันมีแต่สมอง ตามแม่
ค่ะร้านเพิ่นก็มีสุอย่างสุอันพันแนวเนาะ
ไปตะวันแดง ไปเวียชน
ค่ะ นี่คือของในร้านเนาะค่ะมีทุกอย่าง
ทำทับรถแอร์ไปลูก ลูกลงแอร์ไปเรียบร้อยป้านนี่แหละแต่ว่าบอก
กระปุกออมสินก็มี กระติกน้ำร้อนก็มี ค่ะนี่คือ หมอนขิดนะคะหมอนขิดก็มีนะคะ พอยังได้ยังกับมาเอาเนาะค่ะ ที่นี่จะพาชมนะคะเด้อร้านใกล้ๆบ้านที่นี่เองนะคะนี่ จะลัดขามทางมากกับแมน มุมนี่ เครื่องใช้ในครัวนะคะนี่ หม้อกินเนื้อย่าง หม้อหนึ่งเข่าก็มีเนาะ ขันใส่บาตรก็มี ค่ะมุมนี้คือถ้วย โถโอชามเนาะ นี่บ่เคยไปห้างไปหยังนะคะมาซื้อแต่ในนี่ เป็นคนไม่ชอบเข้าห้างค่ะ อย่าบันไดเลื่อนหนีบขาตัว มุมนี้คือเสื้อผ้าเนาะค่ะ ค่ะนี่คือของมาช็อปมื้อนี้เนาะค่ะ
มึงปลูกได้บ่ไม่นะ จักปีกว่ามึงจะเกิด
นี่ก็ที่ซื้อมา ยายแม่อยู่บ้านใส่เนาะนี่
เดี๋ยวข่อยสิมาเบิ่งอยู่เรือน
ค่ะมื้อนี้ลิลี่ก็อยู่อีกร้านหนึ่งเนาะค่ะ มาใช้สิทธิ์คนละครึ่ง เฮ็ดหยัง
มาคนละครึ่งมานี่
จ้า
หืม
จ้า ค่ะอยู่ร้านเพิ่นกะ ร้านเจนิ่มเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มี หลายอย่างคือกันเนาะค่ะในร้านเก่าแก่ ร้านประจำบ้านเนาะค่ะมาแต่เด็กประมาณละสามสิบกว่าปีแล้ว เปิดให้แน่
เปิดอะไรคะ อ๋อค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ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 
เปิด เปิดกับข้าวอันนี้เพิ่น
มีทั้งตีนไก่
เพิ่นขายกับข้าว กับข้าวสดสด
เปลี่ยนเงินเนี่ย
มันมีทุก ไอ้เรามีคนโฆษณาให้กับมี มีทั้งคนรี
ค่ะ นี่มาตอนแรงๆเนาะค่ะของเพิ่นกระเบิด ของเพิ่นขายดีดีแล้วพี่น้อง ย่างแต่หนังเค็ม อันนี้ก็ น้ำพริก นี่ก็ปลาส้มเนาะค่ะย่างตัวนี้
ไปหันไว้ดู
มันบอกไป
คือเจ้าของร้านเนาะค่ะ
เออ
สมานพาณิชย์
โอ้ยเป็นแห้งมากกว่าบักซุก
ค่ะลุงสมานเฮาเนาะค่ะ
โอ้
อันนี้ก็ สีภรรยาคนสวยเพิ่นเนาะ
ฝาดอยู่ท้องเนาะ
เจ้าของร้านนะคะ พี่นิ่มคนสวยนะคะ วันนี้นี่ดีมาใช้บริการ
มาเด้อ
ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนาะค่ะ มาถูกหลานเลย นี่ของน้องเด้อนี่ อันนี้ มัสคาร่า เพื่อจะได้สวยยิ่งขึ้น ค่ะสำหรับเอ่อ สิทธิ์ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนี่ที่นี่ก็ได้สิทธิ์นี่มาแต่กลาง เดือนธันวาเนาะค่ะแล้วก็สแกนใบหน้าบ่ผ่าน ในบัตรประชาชนน่ะงามเนาะค่ะ แต่ว่ามา คนเป็นคนผู้หายแต่ถ่ายรูปขึ้นเนาะค่ะ ไปสแกนกับบ่ผ่านจน วันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้วนะคะ ก็มาสแกนใบหน้าใหม่แต่เช้าๆนะคะ บ่ได้แต่งหน้าแต่งตาเฮ็ดหยังอยู่ในมุมมืดๆก็ได้เฉยเนาะค่ะก็ถือว่าโชคดีเนาะค่ะเพราะบางคนเพิ่นก็ พยายามใช้สิทธิ์นี่ก็บ่ผ่านก็หลายคนเนาะค่ะ แต่ว่าก็ถือว่า โชคดีอยู่เนาะค่ะเพราะได้ ใส่ใจเนาะค่ะจ่ายคนละครึ่งกับ รัฐบาลเพิ่นเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ สำหรับการติดตามการรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะมาติดตามลิลลี่คนผู้หายเนาะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ